สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่หมกก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไป บำรุงและ แก้ปัญหานะคะ ในพืชผักของเราทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆช่วงหน้า ฝนนะคะ เราก็จะมาบำรุงดูแลป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ช่วงหน้าฝนค่ะเพื่อนๆสะระแหน่เราสวยๆแบบนี้นะคะ พริกเราก็กำลังออกดอกค่ะเพื่อนๆต้นหอม อ้าวพริกปลูกนี่กำลังแตกยอดแตกกอแบบนี้นะคะ ไปค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาป้องกันเชื้อโรคเชื้อราใบหยิกใบงอ ของต้นพริกและพืชผักทุกชนิดนะคะเพื่อนๆไปดูอุปกรณ์และวิธีทำวันนี้กันเลยจ้า มาดูอุปกรณ์ในการบำรุงและรักษาโรคพืชทุกชนิดของเราวันนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมกก็พาเพื่อนๆเตรียมน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าของเราก็จะประมาณสิบลิตรค่ะเพื่อนๆเราจะ แก้ปัญหาโรคใบหยิกใบงอใบเหลืองนะคะ ด้วยการใช้อุปกรณ์ดังนี้เลยจ้า พาราค่ะเพื่อนๆไม่ต้องยุ่งยากนะคะวันนี้เราใช้พาราแค่สองเม็ดต่อน้ำสิบลิตรค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาใช้ผงชูรสนะคะเพื่อนๆมียี่ห้อไหนก็ใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆในผงชูรสก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งลำต้น ใบหยิกใบงอหายไปแล้วก็จะทำให้แตกพุ่มแตกกอด้วยสิ่งนี้กันเลยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะในการ แก้ปัญหาโรคใบหยิกใบงอโรคทุกชนิดค่ะเพื่อนๆเรามาแก้ปัญหาด้วยยาพาราเลย สองเม็ดจ้ะเพื่อนๆ ใครจะใช้เป็นวิธีละลายในน้ำก็ได้นะคะพอดีวันนี้แม่หมกไม่มี น้ำร้อนก็เลยใช้วิธีทุบค่ะเพื่อนๆ ทุบให้ละเอียดเลยนะจ๊ะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆรักษาคนได้รักษาพืชได้ทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยจ้าแล้วก็นำลงมาเท ใส่ในกระมังที่เราเตรียมน้ำมาเลยนะคะเพื่อนๆนี่สิบลิตรเทใส่ไปเลย ล้างถุงเขย่าถุงเทลงไปเลยจ้า เรียบร้อยนะคะ ตามด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ ผงชูรสแตกพุ่มแตกกอแทงนอแทงใบระเบิดใบด้วยสิ่งนี้เลย น้ำสิบลิตรเราก็ใช้โมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสนะคะเพื่อนใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมของเราให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ คนให้ยาพาราของเรากับผงชูรสนะคะละลายเข้ากันค่ะเพื่อนๆใครมีพืชผักเยอะนะคะก็เพิ่มปริมาณได้ค่ะเพื่อนๆใครมีพืชผักน้อยก็ลดปริมาณลงจ้ะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะแม่หมกจะพาเพื่อนๆ ตักใส่ กระแป๋งไปรดด้วยกันนะคะ ใครปลูกพืชผักนะคะทุกชนิดนะคะเริ่มใบหงิกใบเหลืองนะคะแก้ปัญหาด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆไปดูวิธีใช้กันเลยนะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะจัดการไปเลยด้วยสูตรนี้นะจ๊ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะคะไม้ บอนสีของเราสวยๆแบบนี้นะคะ ใบแบบนี้นี่แตกพุ่มแตกกอเต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะ ยังไม่เกิดนะคะนี่ใบก็เริ่มเหลืองเราก็ป้องกันไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ เลยค่ะรดไปเลย ใช้ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆพืชทุกชนิดไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวใช้ได้หมดค่ะ ว้าวสะระแหน่พริกกำลังกำลังออกดอกเลยค่ะเพื่อนๆสะระแหน่นะคะยังไม่มีอาการใบเหลืองเราก็บำรุงป้องกันไว้ก่อนได้จ้ะเพื่อนๆลดไปเลย ต้นหอม สะระแหน่ มาด้านนี้นะคะพริกนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเราใส่ปุ๋ยแห้งไปนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยกำลังแตกหน่อแทงยอดแทงใบเลยนะคะ วันนี้เราก็ลดด้วยสูตรนี้ไปเลย ว้าว ตัวนี้แตกดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศเช้าๆหลังบ้านหลังจากฝนตกชาเพื่อนๆว้าว สดชื่นนะคะ โอ้โห ทำไมน้องสวยขนาดนี้ แย่งกันบานเลย สวยมาก เสน่ห์ของดอกแคคตัสนะจ๊ะ ขาวๆสวยๆ บานสะพรั่งเลยค่ะเพื่อนๆ เช้ามาน้องก็จะโดนฝนก็จะสวยประมาณนี้นะคะ